คาถามหาเมตตา บทนี้ใช้สวด หรือใช้ภาวนา ในการที่จะทำให้คนอื่นนั้นมีความรักความเอ็นดูต่อเรา ว่าดังต่อไปนี้ มะเมตตาจะมหาราชา อะเมตตาจะมหาราชา อุเมตตาจะมหาราชา สัพพสิเนหาจะปูชิตา สัพพสุขังมหาลาภัง ราชโกทังวินาศสันติ ชนาโกทังวินาศสันติ สัพพโกทังวินาศสันติ และต่อเนื่องด้วยคาถาปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลาย ว่าดังต่อไปนี้ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโสภควา และบทพระคาถาป้องกันตัว ใช้สวดภาวนาทุกวัน เป็นการป้องกันภยันตรายทั้งหลาย ป้องกันโจรผู้ร้ายทั้งหลาย ว่าดังต่อไปนี้ คเตสิ คเตสิ กิงกรณาคเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ คเตสิ คเตสิ กิงกรณาคเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ คเตสิ คเตสิ กิงกรณาคเตสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ